สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ มาร์กหน้าที่มีส่วนผสมมาจากธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีสองอย่างเหมือนเดิมค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้ก็คือ เป็นผงกาแฟหรือ กาแฟที่เราบดเรียบร้อยที่เราใช้แล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือจะเป็นผงกาแฟแบบนี้ก็ได้นะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหา ผิวไม่เรียบเนียนนะคะ มีรอยดำผิวเหมือน ตะกุกตะกักค่ะเพื่อนๆ ก็คือเหมือนเวลาเราสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะ ผิวเราไม่เรียบเนียน เหมือนมีเม็ดเล็กๆ หรือว่า ข้อศอกดำหรือว่าตุ้มข้อนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามีสูตรลับสูตรเด็ดค่ะ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำและส่วนผสมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใส่ผงกาแฟไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งที่คิมชอบมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวผงกาแฟกากกาแฟนี่ค่ะ มันจะทำให้ผิวเราเรียบเนียน แล้วก็ เหมือนอตัวกากกาแฟค่ะ มันจะมีตัวพวกวิตามินนะคะเพื่อนๆ จะช่วยในเรื่องของรอยดำค่ะ ตัวกากกาแฟผงกาแฟนะคะเพื่อนๆ อันนี้คิมจะใช้ประมาณ หนึ่งอ่า เราอาจจะเผื่อไว้สักสองช้อนชานะคะเพื่อนๆ เผื่อเราจะขัดตรงข้อแล้วก็ขัดตรง ข้อศอกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันมะพร้าว หนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ นะคะเราใส่ลงไปแล้ว ส่วนตัวน้ำมันมะพร้าวนี่นะคะเพื่อนๆ จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวนุ่ม ทำให้ผิวแบบว่า รูขุมขนกระชับนะคะเพื่อนๆ ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม พอกหน้าหรือว่า มาร์กหน้ากันเลยนะคะ คือครีมล้างทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราจะมาร์กหน้าขัดหน้า ก่อนนอนเลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาทำการมาร์กเลยนะคะ นะคะ เว้นใต้ตานิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ผู้หญิงเรานะคะเนาะก็ จะมีปัญหาใต้ตาค่ะเพื่อนๆ ยิ่งแบบ ถ้าสามสิบอัพอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แบบว่า ริ้วรอยมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็อย่าลืมตรงคอด้วยนะคะ หน้าใส หน้าขาว คอแล้วก็ ต้องขาวต้องใสด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอเคค่ะเราก็จะมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาตรงบริเวณนะคะข้อศอกนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอย่างที่คิง แจ้งไปตอนแรกนะคะเนี่ยค่ะเราก็สามารถขัดได้เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงข้อศอกนะคะ ขัดได้เลยนะคะ ตรงข้อศอกกับตรงข้อนี้เราสามารถทำได้ วันเว้นวันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงข้อศอกนะคะเพื่อนๆใครที่มีปัญหาข้อศอกดำข้อศอกไม่เรียบไม่เนียนรูขุมขนกว้างนะคะหรือว่าเป็นขนคุดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้ทำได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะนวดนวดคลึงๆสครับอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัวมาร์กนี่เราสามารถทำได้สัปดาห์ละสามครั้งได้เลยนะคะเพื่อนๆสัปดาห์ละสามครั้งได้เลยนะคะตอนนี้เริ่มมีความแบบว่า เหมือนมันกำลังซึมลงที่ผิวค่ะเพื่อนๆนะคะตัวเนื้อกาแฟแล้วก็ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะเนี่ยค่ะกำลังซึมลงที่ผิวเรา แบบว่า หอมกาแฟมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตรงตรงข้อด้วยนะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ นี่นะคะ สามารถขัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงคอไม่ขาวไม่เนียน หรือว่ามีรอยแตกนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือครีมล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ดูแก้มมีความเงาอ่ะเพื่อนๆดูสิคะ มีความเงา มีความแบบสะท้อนแสงอะค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาจับดูค่ะนุ่มมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือข้อศอกนะคะ อันนี้คือด้านที่ทำนะคะ อันนี้คือด้านที่ไม่ทำ เพื่อนๆลองสังเกตดู ผิวมันจะดูเหมือนแบบ ถามว่าละเอียดไหม ก็ละเอียดก็ขาวนะ แต่ว่า ให้ดูความแตกต่าง เหมือนข้างนี้จะเงา จะดูแบบมีน้ำมีนวล ดูแบบผิวชุ่มชื่นมากค่ะ ข้างนี้ดูเพื่อนๆดูสิคะ เห็นไหม ข้อศอกสองข้างต่างกันเลยค่ะค่ะเพื่อนๆ มีความเงา มีความเงา มีความวาวค่ะ นะคะ เห็นไหม เห็นแล้วแบบ ชอบค่ะทุกครั้งเลยที่แบบว่าเราได้ดูแลผิวหน้าได้ดูแลตัวเองนี่คือเป็นอะไรที่ มีความสุขมากค่ะสำหรับผู้หญิง ที่แบบว่า สามสิบห้า อัพค่ะทุกคน <laughs> นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ลองทำแล้ว คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ มาแชร์ประสบการณ์ ทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ผิวชุ่มชื้น ผิวหน้าเป็นยังไง ขาวกระจ่างใส หน้าไบรท์ขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเพื่อนๆว่าหลังจากที่ทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ โปรดติดตามว่ากรีนจะมาแนะนำหรือว่าจะมาสอนวิธีการทำสูตรมาร์กหน้า สูตรไหนอะไรยังไงติดตามได้คลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน